ท้าพิสูจน์ WONDERLAND
โป๊ยยี่ซี่เถียว 8 ตัว 4 เสา สามารถบอกชะตาชีวิตคุณได้ทั้งชีวิตกับอาจารย์วิทย์ในท้าพิสูจน์ WONDERLAND
อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์วิทย์เรื่องโหราศาสตร์จีน
ค่ะ
มัน
ธาตุเอางี้ธาตุจีนคืออะไรก่อนอาจารย์
ค่ะสำหรับวิชาโหราศาสตร์จีนเนี่ยนะคะก็จะเป็นหนึ่งในภูมิปรัชญาจีนค่ะ ภูมิปรัชญาจีนเนี่ยก็จะมีหลายอย่างนะคะอาจจะเป็นทั้งโหราศาสตร์จีนนะคะเรื่องนรลักษศาสตร์ซึ่งก็มีโหงวเฮ้งอยู่ในนรลักษศาสตร์ด้วยและในเรื่องของแพทย์แผนจีนด้วยค่ะ <laughs> ในวิชาโหราศาสตร์จีนในวันนี้ที่เราจะมาพูดถึงเนี่ยนะคะก็จะประกอบไปด้วยธาตุทั้งหมด5ธาตุนะคะธาตุน้ำไม้ไฟดินและทองซึ่งทั้ง5ธาตุนี้เนี่ยก็คือธาตุที่อยู่ในธรรมชาติทั้งสิ้นธาตุทั้ง5นี้มีแค่2เรื่องเท่านั้นก็คือเรื่องของวงจรการก่อกำเนิดและวงจรการพิฆาต
แล้วแต่ละคนเนี่ยเราจะมีธาตุเป็นของตัวเองไหมคะอาจารย์
มีค่ะจริงๆเราก็มีหลายวิธีการในการที่จะรู้ธาตุประจำตัวของเราในวันนี้เนี่ยอาจารย์ก็จะมาบอกธาตุประจำตัวของทุกๆท่านด้วย2วิธีการ1ก็คือใช้โหงวเฮ้งเป็นส่วนหนึ่งของนรลักษศาสตร์นะคะก็คือดูหน้าแต่วันนี้เราดูแค่ส่วนปลายเล็บของโหงวเฮ้งเท่านั้นเองเพราะจริงโหงวเฮ้งแล้วเราจะต้องดูทั้งคิ้วตาหูจมูกปากทุกอย่างแต่วันนี้เราดูแค่รูปหน้าเท่านั้น
สำหรับการดูโหงวเฮ้งนะครับคุณผู้ชมเตรียมกระจกมาดูหน้าตัวเองได้เลยครับเพราะเรากำลังจะบอกถึงธาตุของบุคคลตามโหงวเฮ้งของใบหน้าครับสำหรับคนหน้ารูปกลมๆมีแก้มนะครับธาตุน้ำครับ สำหรับคนที่หน้ารูปทรงยาวคล้ายกับหน้าสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยเป็นธาตุไม้ครับ สำหรับคนหน้าสามเหลี่ยมทรงแหลมคางแหลมธาตุไฟครับ สำหรับคนหน้าสี่เหลี่ยมจัตุรัสธาตุดินครับ และสำหรับคนที่หน้าหลายเหลี่ยมคือธาตุทองครับ
ก็ขออนุญาตเข้าไปดูรูปหน้าของทุกท่านใกล้ๆนะคะ
อ๋อ ถ้าเกิดหน้าเราเปลี่ยนบ่อยเราไปเกาหลีบ่อยอะไรเงี้ยค่ะ
อาจารย์ถ้าศัลยกรรม
ดวงเปลี่ยนไหมคะ
ศัลยกรรมเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปตามที่เราสรรค่ะสังเกตไหมคะว่าดาราหลายๆท่านบางท่านเนี่ยเมื่อไปทำจมูกมาแล้วมีความดั้งโด่งอาจจะดังขึ้นแต่จะมีปัญหาเรื่องสามี
อ๋อ มันก็เปลี่ยนไปฮวงจุ้ยเปลี่ยน
โหงวเฮ้ง
โหงวเฮ้งเปลี่ยน
ถ้าฮวงจุ้ยคือเป็น
ที่อยู่อาศัย
ที่อยู่อาศัย
โอเค
นะคะ
เอาใครก่อนดี
อย่างโหงวเฮ้ง
โหงวเฮ้ง
เอา อนุก่อนก็ได้นะคะขออนุญาตเรียกว่าอนุนะคะอย่างที่น้องๆเรียกกันนะคะ
เดี๋ยวนี้เรียกพี่ครับ
พี่นุนะคะ
พี่ถ้าอย่างนี้มาถึงหอมต้องเรียกอีเหมือนที่เพื่อนๆเรียกกัน
อย่างคุณอานุนะคะหน้าตาเนี่ยมีความเป็น ธาตุดินธาตุดินเนี่ยคือมันจะมีเหลี่ยมเป็นเหมือนสี่เหลี่ยมตันๆเห็นไหมคะแต่เขาอ่ะมีความพลุ้ยของ
แก้ม
กลมกลึงของแก้มดังนั้นเนี่ยเขาจึงมีความเป็นน้ำและเป็นดินอยู่ตัวเดียวกันนะคะแต่ความเป็นธาตุดินเนี่ยจะชัดเจนมากกว่าดังนั้นคุณสมบัติของธาตุดินจึงออกมาเยอะมากกว่าในใบหน้า
ค่ะ
นะในใบหน้าพูดถึงใบหน้าก่อนนะเดี๋ยวพอดวงจะเป็นอีกอย่างหนึ่ง
อ๋อโอเค
นะคะ พอคุณสมบัติของธาตุดินออกมาปุ๊บลักษณะนิสัยที่แสดงออกมาจะเป็นธาตุดินคือเป็นคนที่จริงจังมั่นคงไม่ค่อยชอบเปลี่ยนแปลงแล้วก็เป็นคนที่ซื่อสัตย์รักษาคำพูดนะเครดิตดีคนธาตุดินถ่ายเทเป็นธาตุทองแปลว่าจะต้องชอบกีฬาหรือชอบอะไรที่เกี่ยวกับโลหะต้องมีความไปเกี่ยวข้องกับโลหะอยู่ตลอดเวลา
ไม่เคยรู้มาก่อนเลยอะ
ไม่เคยรู้เลยว่าทำรายการกอล์ฟกูรู
ต่อไป
เดี๋ยวเห็นดวงแล้วจะยิ่งชัดค่ะสำหรับคุณต้นหอมณตอนนี้นะคะมีความเป็น ไม้แล้วก็เป็นน้ำนะคะก็แปลว่าเป็นคนที่ปรับตัวได้เก่งมีการเรียนรู้แล้วก็มีการเรียนรู้ไม่จบไม่สิ้นสามารถเพิ่มความรู้ให้กับตัวเองได้อยู่อย่างสม่ำเสมอและรักสวยรักงามคอยที่จะทำให้ตัวเองโดดเด่นอยู่ตลอดเวลาได้
ก็ตรงกับอาชีพเนาะ
เป็นไม้ไม่ได้ไม้ธรรมดา
นะคะ
ไม้อะไรครับ
ไม้แก่ดัดยาก
ลักษณะของคุณต้นหอมเนี่ย เป็นเข็มซะเยอะนะครับ
หน้าเป็นธาตุเข็มนี่เหรอคะ
แต่ตอนนี้เนี่ย
เข็มครับ
สำหรับคุณใบเฟิร์นใบหน้าเป็นธาตุไฟเป็นคนชอบคิดเป็นคนชอบสังเกตเป็นคนชอบสอนชอบไปให้ความรู้คนชอบไปให้กำลังใจคนชอบกินเผือกร้อนๆ
ชอบกินเผือกชอบเอาเผือกร้อนไว้กับตัว
นะคะ เวลาที่
รู้ก่อนละเรื่องปัญหาอะไร
คือเวลาที่คนเขามีความทุกข์อดรนทนไม่ได้
ค่ะ
ต้องเข้าไปแนะนำเขาแม้ว่าเขาไม่ต้องการ
อันนี้ไปให้คำแนะนำแต่ไอ้ทางนู้นน่ะทนไม่ได้เข้าไปตอบเนี่ยสิครับ
แล้วเวลาเขายิ้มแบบนี้คือเห็นฟันเห็นเหงือกชัดเจนคือเป็นคนที่เปิดเผยเป็นคนที่เปิดเผยคือคิดอะไรมักจะออกมาอย่างนั้นแต่ถามว่ามีความลับไหมมีอะไรที่เขาไม่อยากบอกใครก็มีนะคะ
ค่ะ
อะไรที่เขาไม่อยากบอกใครก็มีแต่
ค่ะ
หยุดไว้ตรงนั้นหมอ
ถ้าเขาสนิทแล้วนะจะรู้หมดไส้หมดพุง
เดี๋ยว
ค่ะ
ค่ะ
บอกได้คำเดียวเทปนี้สนุกจังเลย
หลังๆเขาก็ไม่บอกเพื่อนสนิทแล้วนะเขาไม่กล้านะ ถ้าความลับเราบอกไปไอ้เรื่องไอ้นี่จะเงียบนะ
นะคะ
เรื่องกูจะมานะ
โอเค
เอามาครับอาจารย์ครับ
ต่อไป สำหรับคุณหมอกล้องนะคะ
โอ้สารเลว
คุณหมอกล้อง
เดี๋ยว
ขอโทษ
บูลลี่เหรอ
สำหรับคุณหมอกล้องนะคะเป็นคนที่รูปหน้าเนี่ยจะเป็นธาตุทอง คือจะมีเหลี่ยมมีคมเดี๋ยวพอไปดูเรื่องดวงจีนจะสัมพันธ์กันเป็นคนที่ค่อนข้างตรงขวานผ่าซากไปเลยที่แทงทะลุถึงขั้วหัวใจ
ค่ะ
ชอบเหน็บแนม
โอ้โหชอบเหน็บแนม
ชอบ
อุ้ยดูจากข่าวแล้วเนี่ย
นะคะแล้วก็แต่เขาเป็นคนจริงใจนะแต่เวลาพูดอะพูดดีๆได้แต่ไม่พูด
ใช่ปากหมา
แล้วก็จมูก
เอ๊ะอาจารย์อยู่ใน Twitter ป่ะครับ
อาจารย์ใช้ทวิตเตอร์ไม่เป็น
อาจารย์ที่สนิทกับเขาแน่เลยอ่ะอาจารย์
แล้วก็จมูกเขาเนี่ยจะเป็นจมูกที่มีทรงแบบเนี้ยนะคะ
จมูก มีจะงอย
ค่อนข้างที่จะหยิ่งในตัวเองนิดนึง
ใช่
อีโก้
นะคะเขาใช่อีโก้สูงแล้วก็ไว้ตัว ไม่ใช่ว่าเขาจะไปสนิทเห็นคุยสนุกสนานในรายการไม่ได้จะสนิทกับทุกคนง่ายนะ
ใช่
ไปเจอข้างนอกเนี่ยบางทีทำเป็นไม่เห็นก็มีนะคะคือ
นิสัย
พอดีกว่าครับอาจารย์ครับ
พูดยิ่งแย่
อาจารย์ครับเชิญด้านนู้น
เอ้าจริงเหรอ
อะยังไงคะ
<laughs> ตกลงให้กลับไปที่เก่าใช่ไหม
คือเป็นคนที่แบบให้
ไม่ใช่ว่าจะใช่
สนิทกับคนยาก
ไม่ใช่คุยกับคนยากแล้วสนิทกับคนยากเพราะฉะนั้นใคร
นะคะ ใช่ ค่ะ
ไม่ค่อยเข้าหูไง
ที่สนิทเนี่ย มันก็จะคุยได้ใช่ไหม
แล้ว คิ้วเนี่ยบอกเลยว่าเป็นคนเจ้าอารมณ์พอสมควร นะคะแนะนำวิธีการแก้โหงวเฮ้งนิดนึงเมื่อกี้แนะนำในห้องช่างแต่งหน้าละ เอานิ้วสองนิ้วขึ้นมา จิ้มลงไปที่หว่างคิ้วแล้วส่องกระจกตัวเองต้องเอานิ้วตัวเองอย่าเอานิ้วคนอื่น
จิ้มเข้าไปที่หว่างคิ้วแล้วส่องกระจก
ใช่
ครับ
ถ้าคิ้วไหนถ้าเส้นคิ้วอันไหนมันอยู่ใต้นิ้วสองนิ้วนี้ให้ไปถอนออกซะ
อ๋อที่มันเลยมาใช่ไหมครับ
ใช่
อ้าวแล้วสองนิ้วนี่คือให้วางที่หว่าง
วางหว่างคิ้วเลยนะคะหมายความว่า
อ๋อเหมือนคิ้วขมวด
คิ้วของเราทั้งสองข้างไม่ควรที่จะใกล้กันเกิน2นิ้ว คุณต้นหอมพอใช้ได้แล้วก็มีแค่หัวคิ้วนิดๆหน่อยๆนะคะความที่คิ้วมันใกล้เกินไปของคุณใบเฟิร์นก็นิดๆหน่อยๆเหมือนกันคือทุกคนเนี่ยค่อนข้างดีแต่หมอกล้องอ่ะ
กว้าง
น่าจะต้องออกเยอะหน่อยนะคะ
ผมบวชเลยก็ได้นะครับอาจารย์
ก็ดีค่ะ <laughs> คืออย่างนี้นะคะคิ้วเนี่ยนะคะมันคือเมฆหมอกข้างบนนี่คือท้องฟ้านะคะเมื่อคิ้วมันเป็นเมฆหมอกมันก็จะกันแสงสว่างหรือออร่าในตัวของเราแล้วมันก็ทำให้เหมือนเรามองอะไรเนี่ยไม่ค่อยชัดเจนนะคะคิ้วตัวนี้ก็เป็นการบอกถึงอารมณ์นะคะคนที่ใช้อารมณ์เยอะๆคิ้วมักจะหนาสังเกตดูนะคะพวกที่เป็นฆาตกรเหี้ยมโหดเนี่ยมักจะคิ้วหนา
ค่ะ
อืม
<laughs> แต่ว่าถ้าคิ้วบาง
พอแล้ว
โหดกว่าเพราะว่ามีการวางแผน
โอ
ก่อน
อื
พวก้นี้คือใช้อารมณ์ใน
ม
มีรายละเอียดมีรายละเอียด
การทำ นะคะ
อ๋ออันนี้เป็นการมองโหงวเฮ้ง
โหงวเฮ้ง
โอเค
คร่าวๆแต่อยากให้เลือกลงไปอีกนี้ก็คือวันเดือนปีเกิดที่ระบุตัวตนจะบ่งบอกเราได้เลยว่าเราคือธาตุอะไรใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับ แค่ดูโหงวเฮ้งก็แม่นขนาดนี้แล้ว สัปดาห์หน้ามาดูเรื่องธาตุที่ลงลึกไปยิ่งกว่านี้ที่มาจากวันเดือนปีเกิด สายมูทั้งหลายห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง